เจอกับผมอีกแล้วครับกับจารย์เรย์บอลเต็งประจำวันที่ 2 ครับกรกฎาครับ สำหรับเมื่อวานครับเจ้าไปครับมาโมเจอกับซิริอุสที่ให้ไปครับสูง 3 ลูกครับเป็น มาโมครับที่ชนะไป 3-0 ต้องบอกว่า น่าเสียดายจริงๆครับแต่ไม่เป็นไรครับเรามาลุยกันใหม่ครับวันนี้ครับ คู่ที่ผมให้ความสนใจวันนี้ครับเราไปเลยครับตามกระแสเลยครับฟุตบอล U21 ครับ เป็นการเจอกันระหว่างอังกฤษพบกับโปรตุเกสครับรอบ2นะครับสำหรับคู่นี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลคู่นี้ครับเหมือนเดิมเช่นเคยครับใครที่อยากได้บอล ทีเด็ดครับ บอล VIP ครับวันละตัว2ตัวอย่าลืมนะครับ @UFAK ครับแม่นเหลือเกินครับช่วงนี้ฟุตบอล กลับมามีเยอะครับอาจจะเป็นลีกต่ำๆแต่บอกเลยครับฟุตบอลลีกครับข้อมูลของพวกเขาครับมีในมือเยอะพอสมควรครับ โอ้โห เมื่อคืนครับก็ไปแอบหยอดตามมาครับเขาก็ให้มา ในทิศทางเดียวกับผมนะครับ คือต่อเมาโม่ครับแล้วเมาโม่ชนะ 3-0 ด้วยครับเมื่อคืนก็กินไปเต็มๆครับราคาลูกครึ่งครับ2ครับแต่ตัวผมให้ไปสูงครับ ก็ทางเดียวกันนะแต่เสียดายครับน่าจะมีอีกเม็ดนะครับเมาโม่ถ้ามีอีกเม็ดก็ได้กินสูงไปครับที่ให้ไปเมื่อวานครับแต่ไม่เป็นไรครับอย่าลืมนะครับ @UFAK ครับวันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับ อย่างที่บอกครับฟุตบอล U21 ครับยูโรครับอังกฤษเจอกับโปรตุเกสครับเตะกันเวลา 5 ทุ่มตรงครับตามเวลาบ้านเราครับอังกฤษเข้ารอบมาเป็นที่ 1 ของกลุ่ม C ครับ3นัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะรวดครับในรอบแรกมี 9 คะแนนเต็มครับสำหรับโปรตุเกสครับกระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับเข้ารอบมาเป็นที่ 2 ของกลุ่มครับ3นัดในรอบแรกชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับสำหรับอังกฤษครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาชนะเยอรมันมาได้ 2-0 สำหรับโปรตุเกสนัดที่ผ่านมาชนะเบลเยียมไป 2-1 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโปรตุเกสครับที่ชนะอังกฤษไป 2-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอังกฤษต่อที่ราคาครึ่งลูกครับต้องบอกว่าสุดจะสูสีครับคู่นี้ราคาเปิดมาแบบวัดใจแบบนี้ครับอังกฤษครับฟอร์มดีเหลือเกินครับในรอบแรกครับชนะมา3นัดรวดแล้วยังไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยครับ ดีทั้งเกมลุกสุดทั้งเกมรับครับโอ้โหต้องบอกดีสุดๆครับอังกฤษชุดนี้ครับแล้วมาเจอวันนี้ครับโปรตุเกสที่ต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับรอบแรกที่ผ่านมา กว่าจะเข้ารอบมาได้ครับต้องลุ้นยันนัดสุดท้ายครับ วันนี้ถ้าเลือกจิ้มก็ยังไงก็ต้องอังกฤษอยู่แล้วทุกคนคิดเหมือนผมนะมาตรฐานการเข้าทำรูปแบบการเล่นมันชัดเจนเห็นๆครับอังกฤษครับต่างจากโปรตุเกสครับนัดไหนจะดีก็ดีครับนัดไหนจะแย่ก็หลุดไปเฉยๆเลยครับมาตรฐานไม่ค่อยดีครับ คู่นี้ครับต่อครึ่งลูกโอ้โหผมคิดว่าอังกฤษครับน่าจะเก็บได้ภายใน90นาทีไม่อยากยืดเยื้อครับ ฟอร์มดีแบบนี้โอ้โหนักเตะกำลังมั่นใจแบบนี้เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับอังกฤษ U21 ชุดนี้เด็กนรกจริงๆครับเด็กชุดนี้ครับโปรตุเกสครับโอเคครับอาจจะ ดูดีครับแต่มันเล่นยังไงมันดูยังไงตัวผู้เล่นมันก็เทียบกับนักเตะอังกฤษไม่ได้ครับนักเตะอังกฤษครับเกิดมาจาก อะคาเดมี่จากมันเด็กๆฟุตบอลอังกฤษก็รู้แล้วว่ามันเข้มข้นขนาดไหนครับโปรตุเกสต้องบอกว่ามัน ถ้าบอลเด็กอะ ยังไงก็แพ้ทางอังกฤษครับแต่ถ้าบอล เขาเรียกว่าบอลชุดใหญ่ครับมันสูสีมันพอทำกันได้ครับแต่เด็กชุดนี้อังกฤษต้องบอกว่าเหนือกว่าครับความเก๋าความเขี้ยวมันเหนือกว่าจริงๆครับสภาพร่างกายดูดีกว่าระบบการเล่นดีไปหมดนะครับอังกฤษชุดเนี้ยครับ จะเป็นอนาคตของอังกฤษชุดใหญ่ภายในวันหน้าภายในภาคหน้าครับต้องบอกว่าดีครับดีเหลือหลายครับอังกฤษวันนี้โปรตุเกสมองเหลี่ยมไหนมุมไหนไม่น่าจะต้านทานอังกฤษได้ครับสำหรับคู่นี้ครับฝากไว้ด้วยครับอังกฤษทุกราคาเลยครับ บอกเลยครับอังกฤษทุกราคาเล่นได้เลยครับไม่มีปัญหาครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันครับ กำลังใจครับเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้ตัวผมและทีมงานนะครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe ครับกดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกครับแล้วกลับมาเจอกับผมครับวันพรุ่งนี้ครับจารย์เรย์บอลเต็งครับ